ใช้ผัวให้ถ่ายคลิปให้นะคะ เดี๋ยวก็ติโน่นตินี่ โอ้ย ดากินกางเกง ก็คนมันอ้วนเนาะ จะไม่ให้ดากินกางเกงยังไงเนาะ โอ้ ทะเลาะกันก่อนทุกเช้าเลยนะคะ ทะเลาะกันทุกเช้า แค่ใช้ให้ถ่ายคลิปให้นิดเดียวนี่บ่นอือเลย วันนี้ก็มีเมนูตำน้ำพริกนะคะ ก็คั่วพริกไปจ้า วันนี้ก็ใช้เตาถ่านนะคะ ไฟก็จะอ่อนหน่อยกว่าแต่จะได้กินเนาะ อ่ะ อันนี้ก็มาตำพริก คั่วเสร็จแล้วก็มาตำนะคะ แล้วก็แบ่งปันหัวปลาทูให้น้องเหมียวเหมียวป่ากัน จะให้กินทั้งทีนี่ก็ขู่กันจังเลยเนาะเหมียวเหมียว อ่ะ ถอยออกมาหน่อย นางไม่กล้ากิน นี่ ในที่สุดก็ได้กินหัวปลาทู น้องเหมียวเหมียวของเรา ขู่อยู่นั่นเนาะ ขู่ไม่ให้เข้าใกล้ จับก็จับไม่ได้นะคะ น้องเหมียวเหมียวป่าเนาะ มีใครเป็นลูกสะใภ้แล้วตำน้ำพริกได้สาเซเฮโลมากเลย <laughs> ตำไปจากกว่าจะแล้วเนาะ เมนูตำน้ำพริกนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าแต่จะได้กินเนาะ อันนี้ก็น้ำปลาร้านะคะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่พริกที่เราตำลงไป นี่แหละค่ะ ความนัวของเราคือน้ำปลาร้านะคะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เพราะมันเค็มน้ำปลาร้าอยู่แล้ว ก็คุเรคุเรคุเรเข้าไปจ้ะ นี่จ้ะ เมนูข้าวหมดหม้อ โอ้ย กินข้าวนิดนึงไม่ได้นะคะ โอ้โห ผักอันแสนแซ่บ อันดอกสีเหลืองนี่คือดอกขจรนะคะ หวานหวาน ผักชูรสก็ไม่เคยกินนะคะ เพิ่งหัดกินนะคะ นี่ฝนตกอีกแล้ว